ก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวถังแต่อย่างใดนะ แต่วันนี้เราจะมาเขาเรียกอะไรนะ เปิดกล่องเกลือเช่นเคยนะครับผมนะ ก็ซับอีเวนต์ Blitz เท Blitz อะไร Treasure เจออะไรอย่างแบบสมบัติอะไรอย่างล่าสมบัติกล่องนะ ซึ่งวันนี้ก็เป็น เขาเรียกสัปดาห์กล่องนะซึ่งจริงๆ2กล่องที่จริงผมก็ควรจะอัดนะ แต่ว่า คือกว่าจะได้มามันยากไงมืดแล้วไงผมก็เลยไม่อัดเลยเปิดไปเลยนะเกลือนะผมนะเรามาดูกล่องนี้กล่องนี้ก็ เขาเรียกนะก็แค่ชนะการรบ5ครั้งในหมวดรถถังแล้วก็ขับระดับ5ถึง10นะครับผมแล้วก็จะได้กล่องนี้มา2กล่องซึ่งกล่องนี้ก็มีโอกาสได้ดีสุด VKC 5.03 ซึ่งเปลี่ยนไปตามเรื่อยๆไงเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเว้นไว้นะสัปดาห์วันกล่องต่อไปอาจจะเป็นTR4 mod 1นะผมคิดว่ากันนะแต่กล่องไทยก็อะไรไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราต้องรอดูนะก็หวังว่าจะมีดวงนะซึ่งตอนนี้ผมได้มาแล้ว2กล่องนะผมเนี่ยมาอวยพรอวยชัยอวยอะไรให้ผมหน่อยดีกว่านะเห็นไหมของนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะดูจะไม่เยอะนะแต่รู้สึกจะไปทางเกลือเยอะนะก็ขอ 45.03 สักอันนะชีจังเมโป้งรวยเอากระกล่องแรกก็ซิที่จะมีรถถังไหม โอ้โหโป้งรวยเลยกูเกลือติน โอเคก็ประมาณนี้แหละครับผมในกล่องแรกนะ ก็เราไม่รู้เหมือนกันเราจะมีดวงไหมกดอีกรอบแล้วกันนะ คือไม่รู้ทรงสูตรอะไรนั่นนะกดรถถังก็พอโอ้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  โอ้ โอเคโอเคโอเคโทษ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  เมื่อกี้เอฟเฟกต์เกินนะมันไม่เกินแล้วไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือ โอเคครับก็เห็นทางภาพท่านได้ VK 45.03 แล้วก็ประสบการณ์มา โอ้ ไม่เกลือแล้วโว้ยไม่เกลือไม่เกลือโอ้ โห โคตรคุ้มเลย เราใส่ของเลยครับผมนะ ก็ โอเคถือว่าโอเคเลยโอ้โคตรคุ้มโอ้โคตรคุ้มเลยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ก็ถือว่าคุ้มจริงๆนะผมได้มาแบบนี้เดี๋ยว โอ้ยโคตรคุ้มเลยโว้ยว้าวเย่ แม่งงี้นานๆทีจะได้เว้ยโยโยโย ของดีจริงๆได้มาแล้ว ได้เว้ย เอ้ย โอ้ยดีใจดีใจ ดีใจสุดๆโอ้โห ของดีอย่างนี้ครับไม่มีพลาดนะผมนะ โอ้โห รถถังแล้ว EK 45.03 นะครับผมนะก็เขาเรียกนะก็กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกล่องฟรีที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะผมเปิดได้รถถังคันหนึ่งผมก็สุขใจแล้วผมโอ้โหโคตรสุขใจอ่ะ โอ้โหติดสุดแล้ว มันสุดยอดจริงๆเลยรถถังคันนี้เว้ยก็จริงๆสเปคก็ไม่มีอะไรมากนะแต่เดี๋ยวจะแน่นอนว่าถ้ามีโอกาสผมจะรีวิวแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะเพราะเนื่องจากว่าได้มาขนาดนี้แล้วผมก็ไม่รีวิวก็ยังไกลอยู่นะใช่ไหมก็โอ้โหมันดีใจสุดๆอ่ะของฟรีอ่ะโหราคานี้ซื้อราคาเท่าไหร่เราเปิดฟรีได้โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยสุดยอดหาสุดยอดนะ ส่วนตัวผมก็ชอบรถถังเยอรมันเลยนะก็มีเยอะอยู่เดี๋ยวขอแคปไว้สักนิดหนึ่งโอ้โห ของฟรีใครๆก็รักครับผมนะแคปแป๊บ <laughs> โอ้ยอุ้ยสุขใจจริง ก็โอเคนะก็ผมก็เพิ่งไปเล่นกับเขาคนนี้มานะซึ่งก็แบบ <laughs> ก็ไปเก็บกล่องมาจนได้โอ้โหมันคุ้มจริงๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าครั้งหน้ากล่องต่อไปผมจะเปิดได้อะไรนะครับผมนะโอ้ยมันดีใจ ของได้ดีที่สุดเลยเนี่ย 45.03 นะก็ไม่รู้เป็นสูตรแล้วก็เปิดแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> โอเคครับก็คลิปสัปดาห์นี้อาจจะไม่มีนะผมรอดูสัปดาห์หน้าครับผมเพราะเนื่องจากว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาจะเล่นเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็ เราดูกันได้ครับผมนะสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมนะแล้วเจอกันคลิปหน้าในการเปิดกล่องครับผมว่าผมจะอัดเอาไว้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับโอ้โหดีใจสุดๆเลยไปดีกว่าตอนนี้ อิ่มเอมใจแล้วไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย